บทที่ 15 ราชินีเมดูซ่า ฉันจะไม่มีวันมีลูกกับเธอ ภายในคฤหาสน์ของเจ้าหญิง เหยาเย่มองไปที่หนังสือสีดำในมือของเธอแล้วเงียบไป แต่มีความคิดมากมายในใจฉัน หลู่ชวนไม่เพียงแต่กลายเป็นมเหสีของเธอเท่านั้น แล้วเธอก็ให้กำเนิดลูกสาวให้ลู่ชวนด้วยเหรอ นี่มันไร้สาระเกินไป อารมณ์ของเธอในตอนนี้อธิบายได้ว่าซับซ้อนมาก เธอมีความทะเยอทะยานอย่างมากและไม่เคยคิดถึงเรื่องระหว่างชายและหญิงเลย อย่าว่าแต่จะให้กำเนิดลูกผู้ชายเลย ถ้าเป็นคนอื่นเหยาเย่จะไม่มีวันเชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง แต่สำหรับหลู่ชวนผู้ที่เกิดใหม่เหยาเย่รู้สึกสับสน ในขณะนี้เธออยู่ในภาวะสับสน ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรและเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกสูญเสีย เหยาเย่ไม่ได้คัดค้านการที่ลู่ชวนมาเป็นสามีของเธอเลย มีแม้กระทั่งความคาดหวัง ท้ายที่สุดแล้วหลู่ชวนก็เป็นบุคคลที่เกิดใหม่ที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดในอนาคต ถ้าหลู่ชวนมาเป็นมเหสีของเขาจริงๆก็คงจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากเขา เหยาเย่สามารถรับตำแหน่งราชินีเจียหมาได้อย่างง่ายดาย สิ่งเดียวที่กวนใจเธอก็คือผู้ชายคนนี้กลายเป็นมเหสีของเธอ จริงๆแล้วเขามีความสัมพันธ์กับราชินีเมดูซ่าและทั้งสองก็ให้กำเนิดบุตรด้วย สิ่งนี้ทำให้เหยาเย่เจ้าหญิงคนโตของจักรวรรดิไม่สามารถยอมรับได้โดยธรรมชาติ หลู่ชวนคุณเป็นคนแบบไหน เหยาเย่พลิกหน้าหนังสือสีดำในมือด้วยสีหน้าหม่นหมอง ในขณะนี้เธอสับสนมาก ฉันอยากจะเงียบจริงๆ จุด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 พี่ชายสุดยอดมาก เซียวหอยานมองดูสมุดสีดำในมือของเขาด้วยสีหน้าชื่นชม สนับสนุนเจ้าหญิงคนโตให้เป็นราชินี นอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้ผู้คนบุกทะลวงดูซองได้ นี่เป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอน ในอาณาจักรโดซองนั้นมีพลังมากกว่าโดหวง ทั่วทั้งอาณาจักรเจียมายังไม่มีใครได้ยินว่ามีใครบางคนบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรดูซอง เมื่อมีคนบุกเข้าสู่อาณาจักรดูซองพวกเขาสามารถครองอาณาจักรเจียมาทั้งหมดได้ และเนื่องจากพี่ชายคนโตสามารถทำให้คนอื่นบุกทะลวงดูซองได้เขาจึงต้องสามารถเข้าถึงอาณาจักรดูซองได้อย่างง่ายดายด้วยตัวเขาเอง วิธีการดังกล่าวทำให้เซียวหยานอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเขา ไม่น่าแปลกใจที่พี่ชายคนโตจะสามารถเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจในโลกบนได้ในอนาคต มีเพียงอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นพี่ใหญ่เท่านั้นที่สามารถแบกรับงานสำคัญในการกอบกู้ทวีปโดฉี แต่พี่ใหญ่ก็ขี้กังวลไปหน่อยมีเมดูซ่าพี่สะใภ้ยังไม่พอตอนนี้ต้องมีลูกสาวกับพี่สะใภ้เหยาเย่เขาไม่กลัวไฟในเตาเหรอ ฮาเร็ม จากนั้นเซียวหอยานก็ส่ายหัวและพูดอย่างช่วยไม่ได้ จุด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 ที่ตั้งใจกลางทะเลทรายถากูล หลู่ชวนอ คุณสมควรตายจริงๆ ในขณะนี้ในวิหารเมดูซ่าราชินีเมดูซ่ากัดฟันและมองดูสำเนาบันทึกย่อในมือของเธอ อยากจะฉีกมันเป็นชิ้นๆ ไอ้สารเลวคนนี้ไม่เพียงแต่กลายเป็นมเหสีของจักรวรรดิเจียหมาเท่านั้น เขาให้กำเนิดลูกสาวอีกคนกับเจ้าหญิงคนโตของจักรวรรดิจริงๆ มันมากเกินไปแล้ว ถ้าคุณเป็นมเหสีของผู้หญิงคนนั้น คุณคิดว่าฉันเป็นใคร คุณตันผู้นี้ไม่ถือสากษัตริย์องค์นี้อย่างจริงจังเลย นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ เป็นไปไม่ได้เลยที่กษัตริย์องค์นี้จะมีลูกที่มีจิตวิญญาณแบบคุณ จุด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 นอกเทือกเขาวอร์คราฟ หลู่ชวนสวมหน้ากากแสยะบนใบหน้าและเดินผ่านป่าด้วยสีหน้าระมัดระวัง เมื่อมองไปอีกฟากหนึ่งของป่าหลู่ชวนก็มองเห็นโครงกระดูกสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่จำนวนมากได้อย่างชัดเจน ซึ่งมีสีซีดและเป็นประกาย ไม่มีใครรู้ว่าศพสัตว์ประหลาดเหล่านี้ผ่านไปกี่ปีแล้ว และพวกมันทนลมและฝนมาได้กี่ปีและพวกมันก็เต็มไปด้วยรู ดูเหมือนว่าซากศพของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ค่อนข้างอ่อนแอ แต่ลู่ชวนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันอย่างน่าประหลาดใจจากซากศพของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ เห็นได้ชัดว่าซากศพของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังในช่วงชีวิตของพวกเขา เมื่อมองดูต้นไม้ขนาดยักษ์สูงตระหง่านกระจัดกระจายไปตามภูเขาและหุบเขา บดบังท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความรกร้างและความผันผวนของชีวิต หลังจากนั้นไม่นานหลู่ชวนก็หยุดและจ้องมองไปที่ป่าทึบซึ่งอยู่ไม่ไกลด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ที่นั่นเขาสัมผัสได้ถึงออร่าที่ทรงพลังอย่างยิ่ง รุนแรงและรุนแรง เห็นได้ชัดว่ามีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง คำราม ช่วงเวลาต่อมาลมหายใจที่ทำให้ลู่ชวนดังขึ้นในอากาศ ในไม่ช้าแผ่นดินก็สั่นสะเทือนอย่างเปล่าประโยชน์ และต้นไม้ทั้งสองด้านของป่าบนภูเขาก็สั่นสะเทือนเป็นแถว ออร่าที่น่ากลัวแผ่กระจายออกไปข้างนอก และครู่ต่อมาเงาขนาดใหญ่ก็เข้ามาหาลู่ชวนอย่างรวดเร็ว อุ๊ย เสียงหอนของหมาป่าแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในป่าทึบนี่คือหมาป่าตัวใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ ร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยชั้นคริสตัลสีทอง และม่านตาสีเลือดที่ดุร้ายและสีแดงเข้มเหล่านั้นก็จ้องมองตรงไปที่หลู่ชวน อุ๊ย เมื่อมองดูหลู่ชวนที่อยู่ตรงหน้า หมาป่าตัวใหญ่ก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและคำรามอย่างหูหนวก นี่คือ สัตว์ประหลาดระดับ3หมาป่ายักษ์สีทอง หลู่ชวนมองดูหมาป่ายักษ์ที่อยู่ตรงหน้าเขา และข้อมูลของอีกฝ่ายก็แอวบขึ้นมาในใจของเขาอย่างรวดเร็ว ในฐานะทหารรับจ้างLU ชวนมีความรู้เกี่ยวกับวอร์คราฟระดับต่ำในเทือกเขาวอร์คราฟโดยธรรมชาติ สัตว์ประหลาดระดับที่3เทียบเท่ากับความแข็งแกร่งของปรมาจารย์การต่อสู้ของมนุษย์ หากเป็นหลู่ชวนในอดีตที่เผชิญหน้ากับหมาป่ายักษ์สีทองระดับ3เขาอาจจะหันหลังกลับและวิ่งหนีไปด้วยความกลัว แต่ตอนนี้หลู่ชวนสัมผัสหน้ากากแสยะบนใบหน้าของเขารู้สึกมั่นใจ ด้วยการคุ้มครองของ Black Shadow Corp Monster ระดับ3จะทำร้ายเขาได้อย่างไร ครู่ต่อมาหลู่ชวนคิดและมีผีหลายสิบตัวยืนอยู่ตรงหน้าเขา ก่อนที่หมาป่าสีทองยักษ์จะทันได้โต้ตอบ มันก็ถูกรายล้อมไปด้วยผีและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ครู่ต่อมาหลู่ชวนถือแกนเวทมนต์ของหมาป่ายักษ์สีทองไว้ในมือของเขา และเดินไปที่ถ้ำที่เขาฝึกซ้อมเมื่อคืนนี้ด้วยความพึงพอใจ ความไว้วางใจของเซียวหอยานในเนื้อหาของไดอารี่ถึง 100% รับรางวัล 100 คะแนนการฉ้อโกง ความไว้วางใจของเหยาเย่ต่อเนื้อหาในไดอารี่สูงถึง 95% รางวัลโกงคะแนน 80 วงเล็บเหลี่ยมปิด ความไว้วางใจของราชินีเมดูซ่าต่อเนื้อหาของไดอารี่เพิ่มขึ้นถึง 100% จะได้รับคะแนนการฉ้อโกง 100 คะแนน ในขณะนี้เสียงแจ้งเตือนดังออกมาจากใจของเขา เพียง 95% เท่านั้น หลังจากตรวจสอบข้อมูลแล้วหลู่ชวนก็ตกตะลึงเล็กน้อยและพึมพำ จากนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขา และเขาก็เดินอย่างรวดเร็วไปยังถ้ำ คุณเป็นเพียงเจ้าหญิงแห่งจักรวรรดิ ฉันไม่เชื่อว่าฉันไม่สามารถพิชิตคุณได้อย่างสมบูรณ์ แม้จะเอาชนะผู้หญิงที่ยากลำบากเช่นราชินีเมดูซ่าแล้ว หลู่ชวนก็ไม่เชื่อว่าเขาจะรับมือเหยาไม่ได้ เย่ หลังจากพักผ่อนได้สักพักหลู่ชวนก็มีความคิดอยู่ในใจแล้ว จิตใจของเขาจมลึกลงไปในจิตวิญญาณของเขา และเขาก็เริ่มเขียนไดอารี่เกี่ยวกับเหยาเย่โดยตรง หลังจากที่เย่เอ๋อกลายเป็นราชินี ในเวลาเพียง2 ปีครึ่งฉันทำให้จักรวรรดิเจียมาเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปตะวันตกเฉียงเหนือทั้งหมด หลังจากนั้นฉันนำกองทัพเงาดำกวาดล้าง3อาณาจักร ได้แก่จักรวรรดิอิซูโมะจักรวรรดิลั่วหอยานและจักรวรรดิมู่หลานและในที่สุดก็บรรลุการรวมอาณาจักรทั้ง4เข้าด้วยกัน และจักรวรรดิกามาก็กลายเป็นเจ้าแห่งทวีปตะวันตกเฉียงเหนือ วงเล็บเหลี่ยมปิด ในเวลาเดียวกันฉันก็พิชิตเทือกเขาวอร์คราฟทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์เปลี่ยนมันให้เป็นสวนหลังบ้านของฉัน และมอบมันให้กับครอบครัวชาเพื่ออาศัยอยู่นี่คือคำสัญญาของฉันที่มีต่อชา